ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับ Dewalt อีกแล้วนะครับ คือเป็นไขควงกระแทกที่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาได้นะ ก็คือมันสั้นจุดขนาดนี้เลยนะครับ นั่นคือรุ่น DCF 850N นะครับ เป็น XR Brushless แล้วก็เป็นซีรีส์ของ Atomic อ่ะ ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะของ Dewalt นะครับ การันตีนะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับ แล้วดูกล่องเขาดิ แค่นี้เองกล่องเล็กมากนะครับ เพราะว่าตัวมันสั้นมากนะ โอเคอ่ะมาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะ C75 UWO คืออะไรนะครับ ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า Unit Watt Out นะครับ เป็นค่าการคำนวณที่ทาง Dewalt เนี่ยนำมาใช้ในการคำนวณความเร็วและ torque ของพวกไขควงกระแทกสว่านอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดผมไม่ค่อยทราบนะ ผมรู้แค่ประมาณนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ 205 นิวตันเมตร grip ด้านล่างนะครับ ก็มีตัวแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ติดกับพวกดอกไขควงได้นะครับ ไฟ LED 3 ดวง แล้วก็ปรับความเร็วได้นะ ตัวแค่นี้ก็ยังปรับความเร็วได้นะครับ 1,000 2,800 3,250 รอบต่อนาทีนะขนาดของตัวเครื่องครับวัดจากที่จับดอกเลยนะครับ จนถึงท้ายเครื่องเนี่ยนะครับ 101มิลลิเมตรก็คือ 10 เซนนั่นเองนะคือเล็กมาก แกะกันเลยนะครับ ปึ๊บนี่ในกล่องก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เป็นเครื่องเปล่านะเปิดมาก็เจอคู่มือนะครับนู่นนี่นั่น ตัวหูคล้องนะครับ เข็มขัดนะครับ แล้วก็ตัวแม่เหล็กนะครับ ซึ่งหมายความว่าจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะน่าจะใส่ได้2ดอกนะครับบนล่าง แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ นี่แบบนี้โอเคนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวของเขานะครับ เริ่มจากด้านบนก่อนเลยเห็นไหมครับว่าความเล็กสั้นของเขาเนี่ยมันทำให้น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยเบามากนะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นโลหะตรงนี้นะครับก็จะเล็กมากนะครับ หมายถึงว่ามีส่วนที่ใช้โลหะน้อยทำให้ตรงนี้นะครับน้ำหนักมันเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็การออกแบบท้ายตัดแบบนี้นะครับ เหมือนกับต้องตั้งใจเลยจริง ๆ ให้มันแบบมันเล็กมันสั้นมากๆนะครับด้านบนนะครับก็จะมีตัวยางนะครับกันกระแทกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดตกจากด้านบนลงไปก็ตรงนี้ก็จะโดนรับน้ำหนักรับแรงกระแทกก่อนนะครับ แล้วก็มีระบุเรื่องของรายละเอียดของความปลอดภัยนู่นนี่นั่น ด้านหน้าก็จะมีไฟ LED 3 ดวง ด้านข้างนะ Dewalt นะครับ 20 โวลต์ brushless นะครับ แบบนี้มีช่องระบายอากาศนะครับนิดหน่อยนะ แล้วก็จะมีข้างบนนี้ แล้วก็ด้านข้างนี้ยาวๆเลยนะครับสองข้าง ด้านหลังก็จะเป็น brushless motor แบบนี้ ตัว grip ก็จะเหมือนกับตัว 12 โวลต์แล้วก็ 20 โวลต์ของ Dewalt ทั่วไปเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะผมว่าเป็นการออกแบบที่ลงตัวละนะครับ ก็คือตรงด้านหลังนี้จะเป็นผิวแบบนี้ เหมือนผิวส้มนะครับ จะทำให้กระชับมือขึ้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นริ้วๆนะครับทำให้เวลานิ้วจับเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแน่นหนาดีนะครับ เหมือนทางสแตนเล่ตัว Fat Max ล่าสุดที่ผมบอกไปนะครับ จะคล้ายๆกันเลย ตัวฐานด้านล่างนะครับ ก็จะมีเบอร์ปรับนะครับ 1 2 3นะแล้วก็ด้านนี้ก็เอาไว้ใส่กับตัวคล้องเข็มขัด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเอาไว้ใส่กับตัว magnet นะครับแบบนี้ magnet ติดดอกไขควงนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ถ้าผมไม่ผิดพลาดนะครับ ตรงนี้จะเอาไว้ใช้กับเครื่องมือที่เป็น True Connect ของทาง Dewalt นะครับเป็นพวกเกี่ยวกับการใช้สัญญาณบลูทูธนะในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ นี้ในการติดตามตัวเครื่องมือนะครับแล้วก็วัดนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มีตัวแบตเตอรี่อีกนะครับซึ่งอันนี้ผมทราบเท่านี้เองประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่กับตัวแบต2แอมป์นะครับ นี่ดูใส่แบตแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวแบตเนี่ยดูกว้างกว่าตัวเครื่องอีกนะครับลองกดนะครับปรับไปที่เบอร์1ก่อนนะครับ1 2 3นี่1,000 รอบต่อนาที อันนี้2นะครับอันนี้ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ โอ้แรงขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เบอร์3นะครับ 3,250 รอบ โห แรงมาก ลมนี่ออกอู้เลยนะครับลมออกแรงมากนะครับนี่แบต2แอมป์นะ ทีนี้ลองกับแบต4แอมป์ดูนะครับว่าความแรงจะต่างขึ้นไหมนะครับที่เบอร์3นะครับฟังเสียงนะครับ เห็นไหมคนละเรื่องเลยนะ คือแรงขึ้นมาเยอะมากนะครับนี่ดูไฟนะครับ ทีนี้ผมจะให้ลองเทียบนะครับเผื่อคนจะไม่มี feel ความรู้สึกนะครับพอดีผมไม่มีตัว20โวลต์ตัวอื่นนะมาเทียบกับตัว12โวลต์นะครับตัว DCF 801สั้นกว่าเยอะเลยนะครับแค่ตรงนี้เองสั้นมาอีกนิดนึงก็คือตัว601เห็นไหมครับ เท่านี้เองนะอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับเนี่ยตรงนี้ยาวกว่า601นะครับตัวนี้นี่ว่าสั้นเล็กแล้วนะตัวนี้นี่คือจุ๊บปุ๊กเลยน่ารักดีนะครับน่ารักดีเรามาดูก่อนว่ามันจะเหมือนกับตัวอื่นไหมนะครับ Dewalt เนี่ยปกติใส่เนี่ยเราใส่เข้าไปได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องดึงนะครับไม่ต้องดึงหัวนะครับสามารถใส่ได้เลยส่วนเวลาถอดก็ต้องดันหัวออก นะครับเนี่ยต้องดันหัวออกแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับนี่คือแบบธรรมดาหัวธรรมดา ต่อมาหัวที่มันยาวขึ้นนะยาวขึ้นนะครับใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ หัวที่เป็นหัวเล็กแบบนี้ ใส่ได้แล้วก็เอาออกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะตัวที่น่าจะมีปัญหาที่สุดก็คือ2หัวแบบนี้ ใส่ได้ นะครับ ใส่ได้แต่มันจะเหมือนมีบางมุมที่มันจะแบบติดๆหน่อยนะเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ไม่เข้านะครับแต่ลองพลิก มันก็มีมุมที่มันเข้าได้เหมือนกันนะครับสรุปก็คือใส่ได้นะครับแบบยาวๆ2หัวแบบนี้ผมใส่แล้วตัวคล้องเข็มขัดนะครับแล้วก็ตัวแมกเนตนะครับผมก็สามารถใส่2ตัวสบายๆเลยไปเดี๋ยวไปลองกันนะครับผมจะใช้นะครับแบตเตอรี่แค่ตัว2แอมป์นะแล้วก็ใช้กับดอกตัวสั้นนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไปที่เบอร์1ตัวนี้นะครับที่เบอร์1เนี่ยจะมีโหมดที่ชื่อว่า Precision Mode ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวสกรูขนาด1นิ้วนะครับดูที่นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดยาวๆเลยนะไม่ปล่อยนิ้วเลยนะครับ1 2 3ดูที่นิ้วผมนะครับนิ้วชี้ผมจะกดยาวๆเลยนะครับ1 2 3 มันให้ความรู้สึกไม่เหมือนกับเจ้าตัว DCF 801 นะ ตัวนั้นเนี่ยเมื่อมันถึงจุดหนึ่งมันจะหยุดใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะกระแทกต่อให้เรานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งดูนะครับ โอเค ดูที่นิ้วผมนะครับ ผมจะกดตลอดนะ นิ้วผมนะครับ 1 2 3 หยุด เห็นไหมครับ ผมจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะลองกับไม้เนื้อแข็งนะที่ผมลองมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันจะไม่มีการกระแทกเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีโหมดกระแทกอยู่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกับไม้เนื้อแข็งดูนะครับ อันนี้เป็นสกรูขนาด1เซน1ส่วน4นิ้วนะครับ ซึ่งโหมด1อ่ะมันควรจะใช้กับดอกเล็กๆแบบนี้ ผมก็จะลองดูว่ากับไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันจะเกิดการกระแทกไหม เพราะว่าจริงๆมันคือมันต้องกระแทกได้ด้วยนะครับ1 2 3นิ้วผมกดตลอดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือมันมีการกระแทกสรุปนะครับก็คือจะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับพอเราผมไขเข้าไปปุ๊บมันหยุดแล้วมันจะมีเสียงดังติ๊ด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 ก็คือมันกำลังคำนวณอยู่ว่าสกรูตัวนี้นะครับมันจะไขต่อด้วยลักษณะใดดีพอมันคำนวณเสร็จปุ๊บมันก็ไขต่อเข้าไปแบบปกตินะครับคือใช้แรงปกติไขเข้าไปปุ๊บพอมันถึงจุดที่มันฝืดแบบฝืดมากๆจริงๆนะครับมันก็จะปรับเข้าโหมดกระแทกแล้วมันก็จะกระแทกแบบเบาๆคือรอบแบบน้อยมากนะครับปึ๊ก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 แค่นี้เองจนมันถึงที่สุดเท่าที่มันจะกระแทกได้แล้วนะครับมันก็จะหยุดนะนั่นคือโหมด1คือแรงมันให้เท่านี้นะครับเพราะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมันเสียหายได้เพราะโหมด1อ่ะมันเหมาะกับสกรูขนาดเล็กนะครับแล้วก็ชิ้นงานที่ค่อนข้างมีความบอบบางเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยั้งในเรื่องของกำลังในการกระแทกเอาไว้ด้วยนะครับประมาณนี้นะถ้าอยากได้แรงก็โหมด2โหมด3แต่ถ้าคุณอยากได้ความแรงนะก็ปรับไปที่เบอร์2จัดไปครับ 2,000 กว่ารอบ นะครับลั่นๆเลย แรงมากนะเบอร์2นี่คือกระเด็นกระดอนนะอ่ะทีนี้ที่เบอร์2เนี่ยผมจะใช้กับดอกเจาะหลังคาแบบนี้ซึ่งตัวนี้นะครับน่าจะเหมาะกับความแรงของมันนะแล้วก็หัวเป็นหกเหลี่ยมมันก็จะหลุดยากนิดนึง1 2 3เนี่ยได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนเป็นตัว4แอมป์นะครับแล้วก็ยังเบอร์2เหมือนเดิมนะครับกดเข้าไป1 2 3เห็นไหม <laughs> คนละเรื่องเลยนะ ตัวแบตเตอรี่นี่มีผลพอสมควรนะกับความแรงนะครับอีกทีนึงนะยาวๆเลยโดยใช้ตัวแบตตัวนี้นะครับ1 2 3 เห็นไหมครับหายห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะใช้นะเครื่องมือและอยากใช้กำลังมันเต็มที่นะครับก็ต้องใช้กับแบตก้อนใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าก้อนเล็กมันก็จะแรงน้อยนะครับ เห็นไหมสบาย ทีนี้จะลองกับสกรูที่ตัวอ้วนขึ้นมาหน่อยนะครับแบบนี้เปลี่ยนหัวเป็นเบอร์10นะครับแบต4แอมป์เหมือนเดิม เบอร์2นะครับ1 2 3มือเดียวนะ เห็นไหมครับ สบาย สบายเลย เสียงแบบลั่นๆเลยอันนี้เป็นสกรูนะครับตัว diameter ของสกรูเนี่ย7มิลนะครับแล้วก็หัวใช้เบอร์13อันนี้ยาว8เซนอันนี้ยาว10เซนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้บล็อกหกเหลี่ยมนะครับเบอร์13นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้เป็นที่เบอร์3 4แอมป์นะตัวแรงแล้วก็จะไข4ตัวรวดเลย1 2 3ไม้แตกเลย2ตัวแรกนะครับ แล้วก็นะตัว10เซนก็เข้าแบบสบายๆนี่ไม่ได้เจาะน้ำนะครับคือลงไปเพียวๆเลยนะครับก็เจาะได้นะครับ ความร้อน อุ่นๆนะครับอุ่นๆถึงขั้นร้อนนะครับเพราะว่ามันทำต่อเนื่องนะครับไปเดี๋ยวไปต่อกับอะไรดี สุดท้ายนะครับกับเจาะไม้ขนาด25มิลตัวนี้ผมจะลองเจาะลงไปนะครับไม้ตัวนี้หนาประมาณเกือบ5เซนนะครับลองดูซิว่าจะง่ายไหมนะครับนี่เปิดที่เบอร์3นะครับไป1 2 3สบายสบายนี่5เซนนะกินเกลี้ยงเลยเอาอีกรูนึงนะครับ1 2 3แรง <laughs> เป็นตัวหนึ่งที่กินไม้ได้เร็วและแรงมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่5เซนนะนี่ทะลุอย่างนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้ความแรงหายห่วงเลยนะครับแรงแบบแรงมากๆนะครับถ้าดูจากตอนคลิปสุดท้ายที่เจาะไอตัวใช้ดอกเจาะไม้25มิลเจาะเนี่ยนะครับตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวที่เจาะเร็วมากๆตั้งแต่ผมลองใช้ไขควงกระแทกเจาะมานะครับตัวนี้ถือว่าเร็วมากนะเพราะว่าตัวที่เบอร์3เนี่ย 3,200 กว่ารอบนะครับแล้วก็ แรงกระแทกของมันนะครับ 3,800 ครั้งต่อนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแบบปุ๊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 บทะลุทะลวงแบบสบายๆเลยนะ เบาๆเข้าแบบเบาๆมือเลย ดีนะตัวดี ถ้าใครกำลังมองหานะครับไขควงกระแทก 20 โวลต์แล้วก็เอาไปใช้กับงานหนักๆเนี่ยผมก็แนะนำตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลย ตัวนี้มันก็จะไปเปรียบกับเจ้าตัว 887 นะครับ ซึ่งเป็น 20 โวลต์ตัวฮิตของตัว Dewalt นะครับ ตัวนี้มันเป็นซีรีส์ Atomic ซีรีส์ Atomic ก็คือมีขนาดเล็กนะครับเขาพยายามออกแบบให้มีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาทีหลัง เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเขาจะใหม่กว่าในเรื่องของ เบอร์หนึ่งเนี่ยอย่างโหมด precision เนี่ยการคำนวณนะครับว่าควรจะใช้แรงเท่าไหร่ในการไขสกรูตัวนี้นะครับเข้าไปเขาก็ปล่อยแรงไปเท่านั้นนะครับ
มีทั้งไขธรรมดาแล้วก็กระแทกให้ด้วยนะครับ
ฉะนั้นทำให้เบอร์หนึ่งของตัวนี้ค่อนข้างจะมีภาษีดีกว่าในเรื่องของการถนอมตัวชิ้นงานที่เราใช้นะครับ ส่วนใครที่เอาไปใช้กับงาน DIY นะครับก็แนะนำแค่เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 พอนะครับเบอร์ 3 นี่ถือว่าแรงแบบแรงเกินไป เบอร์ 3 นี่ต้องใช้กับสกรูที่เป็นหัวหกเหลี่ยมเท่านั้นนะถ้าเป็นสกรูแบบหัวแฉกเนี่ยไม่น่าจะไขทันนะคือมันแรงจัดเพราะฉะนั้นเบอร์ 1 เบอร์ 2 นี่น่าจะเหลือๆนะครับเบอร์ 2 นี่น่าใช้กับพวกสกรูประมาณทัก2นิ้วครึ่ง 3 นิ้วขึ้นไปถึงจะพอ ส่วนเบอร์1เนี่ยก็ใช้กับสกรูตัวเล็กนะครับแล้วก็ควบคุมความแรงดีๆนะครับต้องใช้ความเคยชินพอสมควรเพราะว่าตัวนี้ละเอียดมากนะอาจจะมีสัก 7-8 step นะครับอยู่ในนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว DCF850 นะครับค่อนข้างน่าประทับใจนะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับราคาอยู่ที่มันเท่าที่เห็นนะครับนี่ Official ใน Shopee ของทาง Dewalt เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,800 กว่าบาท เป็นเครื่องเปล่า โอเค ก็จบไปนะสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูดิ เล็กมาก ชอบ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย